นี้อยู่ที่หัวลำโพงค่ะ แสงสวยมาก มาเตรียมงาน เดี๋ยววันพรุ่งนี้เราจะรับคู่สมรสไปจดทะเบียนสมรสนะคะ ที่หัวหินนะคะกับงานวันที่ ยี่สิบสาม ฉลองสมฉลองกฎหมายสมรสเท่าเทียม ไปเลยจ้า เช้าอันสดใสที่หัวลำโพง วันนี้เรานั่งรถไฟกลับหัวหินกันนะคะ ตอนนี้เราอยู่บนรถไฟขบวน Royal Blossom นะคะกำลังมุ่งหน้าไปที่หัวหิน ตื่นเต้นมาก เพราะว่าถ่ายรูปยังไงก็ไม่เหมือน influ ถ่าย นี่มันสวย สวยเนาะวิวสวยนะ บ๊ายบาย